สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะมาต่อกัน EP 2 ในการซ่อมการ์ดจอที่ RAM Shop นะครับจากที่คลิปก่อนนะครับที่เราบอกไปว่าซ่อมไม่ได้นะครับก็คือเราเช็คแล้วนะครับก็คือเหมือนว่าประมาณว่าไม่เจอชิปจอนะครับเราก็หลังจากนั้นพอเราอัดคลิปจบเราก็ลองมาไล่เช็คให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ พอมันสังเกตนะครับตอนที่มันช็อตหรือว่าตอนที่เรานั่นนะครับมันจะมีตัวสีที่มันหลุดหายไป 2-3 ตัวหรือว่ามันช็อตหรือยังไงก็ไม่รู้ครับมันไม่มีมานะครับก็คือมีแค่ ประมาณ 1 2 1 ตัวนี้ครับ1ตัวที่1นะครับแล้วก็ตัวที่2ตัวที่3มันหายไปนะครับมันก็เลยทำให้ตัวลายวงจรเนี่ยของเขาเนี่ยไม่ครบนะครับพอเราใช้โปรแกรมเช็คใน EP ก่อนนะครับมันก็เลยไม่เจอการ์ดจอนั่นเองนะครับหรือว่าไม่เจอชิปนั่นเองนะครับ โปรแกรมที่มันจะเช็คได้นะครับมันต้องเจอ detect เจอชิปก่อนนะครับมันถึงจะวิ่งไปหาแรมนะครับก็คือเบื้องต้นนะครับการที่เราจะเช็คแรมได้นะครับชิปจอเราต้องดีก่อนนะครับโอเคตอนนี้เราได้แก้ชิปจอให้กลับมาใช้งานได้แล้วครับเพราะว่าเราได้ทำการ test ก่อนที่เราจะทำการถ่ายแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาใช้โปรแกรมเช็คกันนะครับว่า มันจะเขาเรียกว่ามันจะสามารถเจอจะฟ้องว่าแรมเสียประมาณกี่ตัวนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาต่อสายกัน เพื่อว่าเราจะได้มาเช็คกันนะครับว่าเนี่ยมันเสียประมาณกี่ตัวนั่นเองนะครับแต่เบื้องต้นนะครับ1ตัวเนี่ยแน่ๆแหละครับแต่ที่เหลือเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่า มันจะมีเสียไปเพิ่มอีกกี่ตัวนะครับเพราะว่าจากที่เราเคยซ่อมการ์ดจอพวกแรมช็อตมานะครับมันไม่ค่อยได้เสียตัวเดียวนะครับมันชอบเสียประมาณ 2-3 ตัวหรือบางตัวก็เสียจนหมดเลยนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้เราก็ กำลังทำการเช็คแล้วนะครับตอนนี้ก็ มันกำลังบูตอยู่นะครับอันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับเพื่อทำการตรวจเช็คของชุดแรมนะครับการที่จะตรวจเช็คแบบนี้ได้นะครับตัวชิปจอเราต้องดีก่อนนะครับผมโอเคตอนนี้ก็รอให้อ้าวเวรกรรมนะครับผมเราต้องไม่มีฮาร์ดดิสก์ให้เขานะครับผมโอเคเราขอถอดสายฮาร์ดดิสก์แป๊บหนึ่งอันนี้เราถือกล้องถ่ายนะครับ โอเค งั้นเราก็รอให้มันคำนวณให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับพอมันคำนวณเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันเลยนะครับว่าการ์ดจอตัวเนี้ย มันมีชิปเสียกี่ตัวนะครับเราก็จะได้บ่งกันได้นะครับตอนนี้คือที่รู้ๆนะครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามีตัวที่เสียเนี่ยก็คือ1ตัวนะครับ1ตัวซึ่งตอนนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับมีเสีย1ตัวแต่ตัวที่เหลือเนี่ยเราต้องมาเช็คนะครับว่ามันเสียทั้งหมดกี่ตัวนะครับเพราะว่าการที่ตัวชิปแรมมันช็อตเนี่ย โดยมากแล้วนะครับมันจะไม่ค่อยได้เสียตัวเดียวนะครับมันจะเสียค่อนข้างหลายตัวนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็รอให้โปรแกรมมันคำนวณก่อนนะครับซึ่งตอนนี้มันอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเรานั่งรอมันก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันคำนวณเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันให้ดูนะครับแล้วก็มา remark กันนะครับว่า ชิปแรมตัวไหนเนี่ยมันน่าจะเสียนะครับตัวนี้การ์ดจอตัวนี้นะครับตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับเรายังไม่มีการเสนอราคาลูกค้าเลยครับก็ถือว่าถ้าลูกค้าไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราทำคลิปเป็นเหมือนว่าเป็น guideline ให้คนที่ซ่อมการ์ดจอดูนะครับว่าแนวทางการซ่อมของทางร้านเนี่ยมีประมาณไหนนะครับถือว่าเป็น guideline ในการซ่อมงานแล้วกันนะครับก็ถือว่า ยังมีแนวทางในการซ่อมนะครับตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับเดี๋ยวพอว่า ถ้าเกิดว่ามันคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาเปิด sink ดูกันนะครับ แล้วก็มา remark กันนะครับว่าชิปแรมตัวไหนเนี่ยมันน่าจะเสีย หรือว่าชิปแรมตัวไหนเนี่ยมันน่าจะใช้ได้นะครับ ซึ่งชิปแรมตัวนี้นะครับจากที่เราดูตะกี้นี้ มันเป็นแรมของยี่ห้อ Samsung นะครับ ซึ่งการ์ดจอตัวนี้ครับข้อเท่าจากที่เราทำมาตั้งแต่ EP ก่อนนะครับ ก็คือมันจะเสียค่อนข้างเยอะเนาะก็เสียตั้งแต่พวกรับเฟดไฟช็อตฟิวขาดนะครับ แล้วก็มี IC ที่เราจะต้องเปลี่ยนด้วยอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ตอนนี้เราก็ทำได้อย่างเดียวนะครับ คือนั่งรอมันอย่างเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวพอมันคำนวณเสร็จมันอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 4-5 นาที 10 นาที แล้วแต่ตัวชิปแรมว่าในการที่มันค้นหานะครับ ว่าชิปแรมตัวไหนเนี่ยมันดีบ้างใช้งานได้บ้างนะครับ วิธีนี้ไม่ได้ต้องเราต้องมันจะเป็นวิธีเขาเรียกว่า ถ้าชิปไม่ดีเนี่ยมันจะวิ่งไม่ไปหาแรมไม่ได้นั่นเองครับ คือชิปเราก็ต้องประมาณค่อนมือมันต้องดีระดับหนึ่งก่อนนะครับ เราถึงจะคิดว่าชิปมันใช้งานได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็รอมันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ทำได้แค่รออย่างเดียวเนาะเพราะว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการพักคลิปไปก่อนนะครับ รอมันคำนวณเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเข้าไปดูใน Windows กันนะครับ เพราะว่าเราจะได้ประเมินกันนะครับว่าชิปแรมตัวไหนที่มันน่าจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราใช้โปรแกรมเช็คแล้วก็รื้อ sink มาเพื่อจะระบุเม็ดที่เสียต่อนะครับ ซึ่งในโปรแกรมเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะเสียทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวที่มันช็อตนะครับ ยังไงก็เสียแน่นอนนะครับผม โอเค เราก็จะมาดูตัวต่อมาต่อนะครับจากโปรแกรมที่ของเขาที่คำนวณออกมานะครับ ก็มีเสีย 2 ตัวนะครับ ตัวแรกคือ A1 นะครับ ก็คือตัวที่เราเสียนั่นเองครับ ก็คือตัวนี้นะครับแล้วเราจะมาดูตัวที่ 2 ที่มันบ่งบอกว่าเราเสียอีก1ตัวนะครับ ก็คือตัว C1 นะครับ ตัว C1 ก็คืออยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็รู้แรม2ตัวที่เสียนะครับ ตัวแรกเนี่ยคือช็อตแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เราต้องทำการเปลี่ยนก็คือตัวนี้ ครับผม ตอนนี้เราก็รู้คร่าวๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องลองหาชิปแรมมาเปลี่ยนทั้ง2ตัวนะครับ แต่การที่ปกติแล้วนะครับ การ์ดจอที่ชิปแรมช็อตเนี่ย โดยมากแล้วโปรแกรมอาจจะฟ้องว่าเสียแค่2ตัวนะครับ แต่หลายๆการ์ดนะครับ คือที่เราเคยเปลี่ยนไปนะครับ มันไม่ค่อยจบนะครับ บางครั้งจะมีอาการเช่นภาพลายนะครับ ใช้งานไปสักพักแล้วก็ภาพลายก็มีนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันได้เอฟเฟกต์ตามมาจากที่แรมมันช็อตนั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนที่เราจะเปลี่ยนของตัวนี้นะครับ คือ ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ยังไงเราก็ต้องทำการเปลี่ยน2ตัวนี้ก่อนเพื่อว่าเราจะได้ระบุอาการเสียต่อไปต่อได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยน2ตัวนี้จบเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับแรมตัวที่เหลือก็คืออีก4ตัวนั่นเองครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เรียกว่าเราโฟกัสงานได้มาแคบลงเยอะเลยครับ ก็คือตอนนี้ ถ้า จาก EP แรกเราก็ทำไม่หมดแล้วครับ EP นี้เราก็ต้องมาทำการเปลี่ยนแรมตัวที่เสียนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็คือยังไงก็ต้องถูกเปลี่ยนแน่นอนครับ ตัวนี้ก็คือมันอาจจะไม่ได้ช็อตนะครับ แต่มันก็คือมันไม่สามารถใช้งานได้นั่นเองนะครับ ว่าเพราะว่าโปรแกรมมันคำนวณมาแล้วว่ามันน่าจะเสียมีความน่าจะเป็นจะเสียนั่นเองครับ แต่ก็ไม่ได้ 100% นะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย โปรแกรมอาจจะมองว่าชิปแรมเสียนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยชิปแรมไม่เสียก็มีนะครับ ไปเสียที่ชิปจอเลยก็มีนะครับทำไมถึงบอกว่าไปเสียที่ชิปจอเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีลายวงจรอยู่นะครับ การที่โปรแกรมมันเช็คเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ มันต้องเจอชิปก่อนนะครับ เหมือนที่เห็นไหมครับ เหมือนที่ผมทำ EP แรกไปนะครับ มันคำนวณไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เจอชิปจอ เนื่องจากว่าตัวอะไหล่มันมีไม่ครบหรือว่าตัวมันช็อตพอเราแก้แล้วเนี่ยมันถึงจะเช็คได้นะครับ ถ้าก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เราทำ EP ก่อนเนี่ยเช็คไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่เจอชิปจอการที่มันจะมองว่าแรมเสียได้นะครับ มันต้อง detect ของตัวชิปก่อน อันนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าชิปเสียเนี่ยมันจะไม่เจอแรมแน่นอนครับ เพราะว่าลายวงจรแรกของเขาเนี่ยยังไงต้องมาเจอที่ชิปก่อนแล้วค่อยวิ่งมาหาแรมนั่นเองนะครับผม โอเค โปรแกรมเขาเนี่ยน่าจะคำนวณประมาณนี้นะครับ จากที่เราทำความเข้าใจมาในการที่เราซ่อมไปหลาย ๆ การนะครับ เบื้องต้นยังไงก็ต้องเจอชิปจอก่อนแล้วค่อยมาหาแรมนั่นเองนะครับผม โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวไหนเสียนะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เดี๋ยวตัวนี้เราจะไม่ได้ทำต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะยกไปให้ทีมงานทำการเปลี่ยนเลยเพราะว่าเป็นการไม่เสียเวลานะครับ โอเค เราจะทำการเปลี่ยนแรมตัวนี้ ตัวนี้ต้องถูกเปลี่ยนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 2 นั่นเองนะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการคุยกับลูกค้าก่อน เพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เราได้ทำการซ่อมก่อนที่เราจะได้ทำการคุยกับลูกค้านะครับ ว่าเราต้องมีการเสนอราคาก่อนนะครับ แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้เสนอนะครับ เพราะว่าเราลองทำก่อนเพราะเราก็อยากรู้ด้วยนะครับ ว่ามันจะเสียกี่ตัว เพราะว่า ในอย่างก็อยากได้สุดๆเลยก็คือจะได้ทำคลิปมาลงในช่องด้วยนะครับก็คือเป็นคอนเทนต์นะครับ เพราะว่าอาการเนี้ยเรายังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ การหาแรมช็อตแบบกิจจลักษณะที่เป็นยาวๆแบบนี้นะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนชิปแรมก่อนที่ทำการเปลี่ยนชิปแรมเดี๋ยวเราขอคุยกับรายละเอียดกับลูกค้าก่อนนะครับว่ามันเสียอาการประมาณไหนบ้างนะครับ เพราะว่าอาการเสียของเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ โอเค เราก็จะพักคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเขาไม่ไปต่อคลิปนี้เราก็อาจจะจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปต่อเราก็จะมาทำการถ่ายต่อเพื่อว่าจะได้จบคลิปสวยๆไปแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนตัวชิปแรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับก็คือเปลี่ยนทั้ง 2 ตัวนะครับก็คือตัวนี้นะครับจากที่เราถ่ายไว้ก็คือเป็นตัวที่ช็อตนะครับและอีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะครับที่ในโปรแกรมมันฟ้องแบบนี้ครับก็คือตัวนี้เลยตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ช็อตนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น
โอเค
Data ที่เขาบอกว่ามันเสียอีก1ตัวนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือเราจัดการทำการวาง2ตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่ประเด็นคือมันยังใช้งานไม่ได้นะครับโอเคเราจะมาดู report หลังจากที่เราเปลี่ยนชิปแรมมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น report ชุดแรกนะครับที่ก่อนที่เรายกชุดแรมออกมานะครับก็คือ ชุดนี้นะครับก็คือเป็นชุดที่เราเจอเป็นชิปแรมช็อตนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นชิปแรมที่เราใช้โปรแกรมเช็คเนี่ยเช็คแรมเนี่ยก็คือขึ้นฟ้องว่าตัวนี้เสียนั่นเองนะครับก็คือตัวที่ 5 นั่นเองนะครับผมโอเคพอเราเปลี่ยนชิปแรมเสร็จแล้วนะครับเราจะให้ดู report ที่ 2 ต่อ เห็น report ตัวที่2ไหมครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็คือมันหายไปนั่นเองแล้วก็คือมันหายไปเพราะว่าเราใส่ชิปแรมครบแล้วนะครับ แต่ส่วนตำแหน่งนี้มันยังขึ้น Data Error อยู่นะครับ ก็คือยังมีข้อมูลที่เสียหายอยู่นะครับ ก็คือเหมือนว่าประมาณว่า ชิปแรมที่เราใส่ไปเนี่ยมันไม่ดีหรือว่าใช้งานไม่ได้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่แค่นั้นนะครับ ประเด็นคือชิปแรมตัวเนี้ย ทางทีมงานของเราก็ได้ทำการเปลี่ยนไปประมาณ 3-4 ตัวแล้วนะครับ ก็คือใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า Data แบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนชิปแรมไปแล้ว 3-4 ตัวแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ ก็มีอยู่อย่างเดียวเลยครับ การที่มันฟ้องว่า Data เสียแบบนี้นะครับ Data Error แบบนี้ชิปแรมเราก็เปลี่ยนไปมากกว่า 3 ตัวแล้วครับ ก็คือตัวที่มันจะเสียตัวต่อมาก็คือชิป VGA เลยนะครับ อันนี้แน่นอนนะครับ ผมว่าชิป VGA น่าจะไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดูจากดูลายเส้นของวงจรเห็นไหมครับ ลายเส้นของวงจรเนี่ย มันวิ่งมาที่ชิปจอนะครับ มันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนชิปแรมไปเนี่ยตัวชิปแรมไปกี่ตัวกี่ตัวก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ คือเปลี่ยนไปประมาณสัก4ตัว5ตัวได้มั้งครับ ทีมงานก็เปลี่ยนไปก็ error ขึ้นประมาณครับ500มั่ง600มั่งนะครับ ค่าที่มัน error มานะครับ ก็คือ error ประมาณนี้เลย แต่ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวที่มันช็อตเนี่ย อันนี้เปลี่ยนครั้งแรกก็ได้เลยครับ พอเราเปลี่ยนครั้งแรกปุ๊บเรามาเช็คก็ Data ก็เป็นศูนย์เลยครับ ไม่มีค่า error นะครับ ส่วนตัวเนี้ยเราเปลี่ยนไปประมาณ4ตัว5ตัวก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มีอยู่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือชิปการ์ดจอเสียนั่นเองนะครับ จากที่เราซ่อมมาหลายๆการนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนชิปแรมไปแล้ว 3 ตัว 4 ตัวแล้วยังอาการเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็ให้คิดได้อย่างเดียวเลยครับว่าชิป VGA เนี่ยไปแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ชัวร์เลย 100% นะครับ เราต้องยกชิป VGA ออกนะครับ โอเค และแต่วิธีนี้เราพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าชิป VGA เนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเสียสูงนะครับ หรือว่าอาจจะมี R ขาดอะไรก็ได้ แต่จากที่เราเช็คเนี่ย มันไม่มี R นะครับ เพราะว่าลายวงจรเนี่ยของเขาเนี่ยมันวิ่งไปที่ตัวชิปเป็นหลักเลยนะครับ ถ้าดูจากข้างหลังมันก็แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ โอเค ถ้าเกิดว่าใครรู้มากกว่านี้ก็เม้นมาสอนได้นะครับ ผมเรารับฟังนะครับ โอเคนะครับ การ์ดจอตัวนี้นะครับ ก็คือน่าจะมาสุดๆได้แค่นี้แล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่สามารถทำให้มันขึ้นภาพได้นะครับ เพราะว่า Data เนี่ยเราฟ้องเราเปลี่ยนชิปแรมไปกี่ตัวกี่ตัวนะครับ 4 ตัว 5 ตัวครับ เปลี่ยนจนเลิกเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนไปก็มันก็จะมีค่า error นี่ error แบบนี้ตลอดนะ 504 มั่ง 506 มั่งอะไรนะ มันจะอยู่ประมาณนี้600 บ้าง 500 บ้างแล้วแต่ละตัวนะครับ แต่ชิปแรมของเขาเนี่ยไม่ได้เสียนะครับ เราเอาชิปแรมตัวนี้ไปลองตัวอื่นมันก็ติดนะครับ ชิปแรมที่มาเปลี่ยนเป็นชิปแรมที่สามารถใช้งานได้นะครับ แต่พอมาอยู่ในจุดตำแหน่งที่มันใช้งานไม่ได้เนี่ย มันก็จะใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของการ์ดอยากจะทำต่อมีอยู่อย่างเดียวเลยครับ ต้องลองหาชิปมาเปลี่ยนนะครับ ก็คือเป็นชิปเบอร์ GP 106-400-A1 นะครับ ถ้าเป็น GTX 10606 GB นะครับ โค้ดของเขาก็คือ GP 106-400-A1 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ การ์ดจอตัวนี้ก็คือโดยรวมแล้วก็เรายังซ่อมไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ก็คือไม่สามารถทำให้ภาพมันออกได้นะครับ เพราะว่าเราติดเรื่อง Data ที่มัน Error นะครับ ถ้ามี Error แบบเนี้ยเราจะไม่สามารถทำให้ภาพออกได้นะครับ ผมเห็นครับ มันก็จะติดค่า Error แบบนี้ ก็มีความเป็นไปได้สูงเนาะว่าชิปแรมมันน่าจะเสียนั่นเองครับ โอเค การ์ดจอตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันมีความคืบหน้าหรือมีความเปลี่ยนแปลงอย่างอื่นนะครับ เราก็จะมาทำอัปเดตกันต่อไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะมาสุดได้แค่นี้แหละ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เราอาจจะมีวางแผนแนวแผนนะครับ ให้ลองยกชิปแรมมาลอง reball ดูนะครับ แล้วก็ลองทำการวางคืนดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เผื่อว่า มันอาจจะมีบางเม็ดที่มันแตกหรือมันร้าวก็ได้นะครับ มันเลยทำให้ค่า error แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำการ ถ้าเกิดว่าเราได้ลองจริงๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายคลิปต่อไปแล้วกันนะคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ